สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมารีวิวก่อนส่งให้ FC นะครับตอนนี้เป็น รถไถนาเดินตามนะครับ เครื่อง RT 11แล้วนะครับ มาพร้อมกับโครงตรานกนะครับ และก็ FC ซื้อเป็นเทรลเลอร์ไม่กับทางร้านเลยนะครับ จะเป็นเทรลเลอร์ใส่กับรถไถนาเดินตามนะครับแต่สีค่อนข้างแจ่มเลยนะครับ สีนี้มาพร้อมกับยางไม้นะครับ650ขอบ14นะครับโอตานินะครับเป็นยางไร้บรรทุกเลยนะครับตอนนี้ก็พาไปนาอยู่8สั้นนะครับนี่ สีก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับอันนี้กับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ได้มา เรียกซื้อถึงที่ร้านเลยนะครับ มาเลือกมาลองขับเบิ้งแล้วนะครับถูกใจนะครับก็เลย ให้ทางร้านแต่งให้นะครับแต่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC หลายนะครับ เอาไปก็ขอให้คำคำคุณเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็เพื่อ FC ที่สนใจนะครับ ทางร้านก็มีบริการทั้งเงินสดและการเงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้บ้านเก็บเงินปลายทางได้เลย เพื่อ FC ที่กำลังมองหารถไถนาเดินตามไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้กับเทรลเลอร์ตัวนี้นะครับกับรุ่นบรรทุกอ้อยนะครับ FC เอาไปบรรทุกอ้อยกับที่เคยบรรทุกม้านะครับก็อยู่3ตันพอ5ตันก็ถือว่าแก้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC หลายๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจในร้านของเขานะครับ นี่สวยๆเลยนะครับคันนี้หรือ FC มักแบบมีคอกหรือว่ามีคอกก็สร้างเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เพื่อ FC อยากเบิ่งสินค้าที่ร้านนะครับร้านซัมโรดกาอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรติดต่อกะ 0842463645 นะครับ อีกเบอร์กับ 0883586228 ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ